โดน กัดลูกปลาโชว์เต็มปากเลย โดนโดนนี่ <laughs> โอ้โหโดนแล้ว ตีตั้งนาน โดนแล้ว นี่ ครับผมก็สวัสดีอีกหนึ่งวันนะครับผม แต่วันนี้ผมออกมาเช้าหน่อยครับผมประมาณ2 โมงเช้านะครับผม8 โมง ก็ มานานี้ครับผมนานี้เป็นแนวที่ตื้นที่สุดแล้วครับผมในบรรดานาตอนนี้นะครับผม เพราะว่าน้ำมันเพิ่งล้นคือเข้ามา ก็ได้ยินเสียงลูกปลากัด เอ้ยปลากัดลูกปลาแป๊บแป๊บนะ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวลองดูกันก่อน ก็ ตอนนี้อากาศก็ยังลมๆอยู่ครับผม แต่อีกสักพักก็คงจะมีแดดแล้วล่ะ <laughs> โอเคครับผม ไปลุยกันเลยครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็วันนี้จะใช้ตัวนี้ครับผมมันตับเหมือนเดิม <laughs> มันตับตัวนี้ก็คือโดนปลามาไม่ใช่น้อยเลยนะครับเนี่ยทีแรกปากมันฉีกนะผมซ่อมนะครับผมลองใช้ เชือก ได้ครับผมเย็บแล้วก็ไฟลนมันก็แน่นนะแข็งแรงด้วย แล้วก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับผมเนี่ย ลุยกันเลยครับผม ลองตีละข้างๆก่อน น่าจะโดนนะน่าจะมีตัวนะครับเนี่ย เพราะว่าได้ยินเสียงปลามันกัดลูกปลาอยู่นะ โอ้โหโดนแล้ว โอ้โหโดนแล้ว ตีตั้งนาน <laughs> ขัดซะไกลเลย ไซ <laughs> ไม่ใหญ่ฮะแว้นๆ กัดไกลเลย นะครับแป๊บหนึ่ง <laughs> คิปเปอร์คีบกันครับผม รอดแล้วรอดแห้วแล้ว อุ้ย นี่ มาแล้วครับผม ช่อนนา <laughs> ใส่สัก ขีดครึ่งนะ <laughs> กัดกบยางมันตับมินินะครับผม กัดเป็น10ครับผมเนี่ยเป็น10เลยกัดนะโอ้โห กัดแบบแต่ว่ากัดแล้วคายกัดไม่โดนกัดแล้วไม่ซ้ำอย่างเงี้ยครับผมกัดกระชากมีทุกวิธีการกัด <laughs> โอเคลุยกันต่อเลยครับผม ตีจนแบตหมดจะ2ก้อนแล้วครับเนี่ยเพิ่งจะได้ตัวเนี่ย <laughs> ไปครับลุยต่อ โอ้โห สายใหญ่ซะด้วย มันกัดแล้วมันดึงพรวดออกเลยครับผม คือมันปุ๊บแล้วมันคงโดนเบ็ดแล้วก็มันพรวดออกเลยอะ ผมกำลังจะกด free spool เลยครับผม วืดเลย <laughs> ดึงคันไปเลย แล้วก็ไม่ได้ดูด้วยนะดูที่อื่นครับ คือมันเหยื่อมันจะถึงแล้วผมก็เลยไม่ดูไง คือเราว่าแงะดูตามทั่วๆไปว่ามันเผื่อมีปลาขยับอะไรเงี้ยครับผม โอ้โหกัด มีไซส์ด้วยดิ คงโดนเบ็ดแล้วครับแบบเนี้ย ทำอะไรไม่ถูกเลย คงไม่เอาแล้ว โดนแล้ว โดนแล้ว นี่ <laughs> เต็มวันนะ <laughs> วันนี้ ตีมั่วๆไป ไฟนี้ก็เก็บหมดแล้วครับผม เข่าสองตะขอเลย นี่ ไซส์เท่าเหยื่อเอ้ยเท่า gripper อีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวครับย้อนแสงเนี่ย กัดมันตับมินิเข้าสองตะขอเลย <laughs> กัดผิดแล้วกัดซ้ำ โอ้โหวันนี้ยอมเลยครับผม ล้าเลยวันนี้ <laughs> ปลากัดเป็นสิบสิบครับผม เอาปลาไม่ได้ครับกัดแล้วมันก็ ไม่ซ้ำกัดผิดกัดคายกัดแบบว่าทีเผลอ กัดทุกวิถีทางครับผมโอ้โหเอาปลาไม่ได้กัดเยอะจริงๆครับปลาวันนี้ ยอมเลย <laughs> โอเคครับผมลุยต่อเก็บนะครับผมปลาเค็ม ปลากัดลูกปลานะครับเนี่ย น้ำยังมันบานอยู่นะแม่นเลย ตับ กัดลูกปลาอยู่เมื่อกี้เนี่ยไปไหนละ เจอแต่ปลากัดลูกปลาแล้วหาย โดน กัดลูกปลาโชว์เต็ม โดน กัดลูกปลาโชว์เต็มปากเลย <laughs> แต้มที่สามมาแล้ว <laughs> ขัดไล่ขัดสองสามทีนะครับผม เอาอยู่เต็มปากแต่เหยื่อกระเด็นออกมานอกแล้ว <laughs> นี่ ไซส์ก็ใช้ได้ครับ <laughs> กัดลูกปลาอยู่ตับอยู่เดิมตีอยู่ฝั่งนี้ไงมันกัดลูกปลาตับ ก็เลย รีบหันมาตี ได้ตัวครับผมแต้มที่สาม จนจะมืด <laughs> โคตรเหนื่อยเลยเนี่ย กัดมันตับนี้ครับผม ปลากัดไม่ใช่น้อยครับวันนี้กัดเป็น10 10 20เลยแต่ว่า กัดไม่โดนและหายกัดคายแล้วก็กัดแบบว่าระแวงอะครับผม โอเคลุยต่อครับ นี่สอง อยู่ในถังหนึ่งตัว <laughs> เป็นสาม โดนโดนนี่ <laughs> โดนโดนนี่ <laughs> เช็คตั้งนานมันตึงๆอยู่ครับผม <laughs> ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะไซส์เนี่ย มาได้ปลาตอนเย็นครับ กัดผิดกัดถูกอยู่ตั้งแต่เช้าแล้วนี่ ไซส์งามๆเลยครับไซส์นี้ แต้มที่4แล้วครับผม <laughs> กัดกบยาง มันตับเต็มปากเลย โอเคลุยต่อครับจะเย็นละ โดนจนได้ ครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผม หมดเวลาลงแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงเย็นแล้วครับผม6 โมงเย็น ก็ได้มา4 แต้มครับแต่ ปลานี่กัดกระจายเลยนะกัดแบบโอ้โหกัดเยอะมากครับเอาปลาไม่ได้ <laughs> ตั้งแต่เช้าอ่ะ เพิ่งมาได้ปลาตอนเย็นแล้วเนี่ย เล่นเอาเหนื่อยเลยครับวันนี้ โอเคฝนก็เริ่มมาแล้วครับ ก็ฝากไว้4 แต้มก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ